โอเคค่ะทุกคนก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับการอัปเดตใหม่ของ Valor Pass ค่ะทุกคนรอบนี้ก็จะเป็นซีซั่นที่ 44 แล้วนะคะ 5 วันสุดท้ายนะคะ ก่อนจะเริ่มซีซั่นใหม่ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อทุกคนขอเติมคูปองกันก่อนละกันนะคะ enjoy ขอแวะเติมที่ร้านนี้ค่ะ
โกลเด้นเติมเกม เติมคูปอง ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมทั้งในเว็บและไลน์เติม ROV บนเว็บ เร็วสุดๆ ใช้เพียงแค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกมเท่านั้น
มาค่ะทุกคนรีบเติมคูปองไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ 549 คูปองนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยซื้อ Valor Pass มาก่อนเนี่ย ราคาอาจจะถูกกว่านี้นะ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะ แต่ทุกคนดูก่อนนะคะ ของรางวัลนะที่เราซื้อล่วงหน้าเนี่ยจะได้อะไรบ้าง จัดไปเลยค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะ อันดับแรกเลยกรอบโปรไฟล์น่ารักมาก แล้วก็แพ็คซื้อล่วงหน้านะทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่าว่าได้สกินอะไรบ้างนั่นเอง นี่ค่ะทุกคนจัดไปเลยนะคะ เปิดมา
โอ้ เลือกได้ดี
มาแล้วค่ะทุกคนสกินแรกเป็นของ Butterfly นะคะ ตัวแรกของเรานี่ แล้วคือบอกได้เลยว่าสีสันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหน่ารักไปอีกนะทุกคน
All I want is revenge.
และสกินตัวที่2นะคะเป็นของมาจ้าค่ะทุกคน โอ้ my god คือแบบตรีมสีชมพูเข้ากับเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ ก็สวยอะเอาจริงๆนะ
ระวังคมดาบของข้าไว้
และอีกหนึ่งชิ้นนะคะเป็นของ Butterfly เหมือนกันทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นชิ้นส่วนสกินของ Butterfly ค่ะทุกคนกดไปเลย เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้อีกหนึ่งสกินนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นสกินเช่านั่นเอง เรามาเปิดสกินเช่าดีกว่านะคะทุกคน
ย่าลองเจอนี่ย่าดูหน่อยเป็น่ไง
นี สกินนี้เป็นของอเลนนะคะ แต่ว่าเป็นแบบเช่านะคะ ถ้าจะรับแบบถาวรเนี่ย น่าจะเลเวล 60 นะ ทุกคนไม่แน่ใจนะ อาจจะใช่นะ
Hello, world. I'm back.
เรามาดูสกินแรกค่ะทุกคนเป็นสกินของมาจานะคะ กับสกิน DangerousAffair ค่ะ เป็นสกินระดับ Limited สีเขียวนะทุกคนก็ไม่มีเอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแค่โมเดลตัวละครแค่นี้เลย เอฟเฟกต์ก็เหมือนเดิมนะคะ
ระวังคมดาบของข้าไว้
และสกินตัวที่ 2 ค่ะทุกคนเป็นของ Butterfly นะคะกับสกิน DangerousAffair เหมือนกันนั่นเอง รู้สึกว่าจะมาในตรีมสีชมพูเลยทุกคนเข้ากับเดือนกุมภาพันธ์นะคะกับวันวาเลนไทน์นะ สกินตัวนี้เป็นระดับ Limited สีส้มเหมือนกันนะคะ แน่นอนว่ามันมีเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินที่เปลี่ยนแปลงนะคะ มาดูในส่วนของปรับแต่งทุกคนนี่ได้มาสีนี้ก่อนเลยนะคะ ก็ออกแนวสีเขียวแบบน้ำเงินนะคะ แต่คิดว่าน่าจะมีอีก 2 สีนะคะ แต่มันยังไม่ปลดล็อกนั่นเองโอเคเราก็จะใช้เป็นสีชมพูก่อนละกันเพราะว่าสีนี้คือแบบน่ารักเลยนะคะ
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย มันมีไว้เพื่อปกป้อง
และอีกหนึ่งสกินสุดท้ายนะทุกคนเป็นของอันเลนนั่นเองนะคะธีมเดียวกันเลยนะคะ DangerousAffair นั่นเอง สกินนี้เนี่ยก็ limited สีส้มเหมือนกันทุกคนเอฟเฟกต์เปลี่ยนแน่นอนนะคะ ก็ได้มาทั้งหมด 3 สกินนะหากเราซื้อล่วงหน้านั่นเอง และก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินกันก่อนดีกว่า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับสกินของอันเลนเป็นที่เรียบร้อย นี่ถือดาบ2สีด้วยนะคะทุกคน
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
แล้วก็
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ใส่แว่นด้วยนั่นเอง <laughs> แต่มันไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะคะ เรามาดูสกิลแรกกันก่อนดีกว่านะคะกันสถานะ
ห้า
เฮ้ย เอฟเฟกต์เป็นสีชมพู ดูดิทุกคน โคตรน่ารักอะ่ะ
ลุยแล้วนะ
นี่ทุกคน อันนี้สกิลแรกนะคะ สกิลที่2ลดความเร็ว
อยู่ด้วยกันก่อน
เฮ้ย ก็เป็นรูปหัวใจด้วยนะ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
นี่ เท่อะทุกคนน่ารักแล้วก็แบบเท
บุกทะลวง
่ๆเลยนะคะ และสกิลสุดท้ายนะทุกคนสกิล ultimate ค่ะ จัดมาเลย
ข้างบนนี้
โอ้โห เป็นสีชมพูหัวใจเลยนะคะทุกคนสวยนะ
ฮ่า
เอาจริงๆ
ลุยแล้วนะ อยู่ด้วยกันก่อน
สวยนะทุกคน ดูดิดูดิดูดิ นี่ เป็นไงระดับคู่ด้วยสีชมพู
เฮ้ย
เท่นะ
อยู่ด้วยกันก่อน
สวยค่ะทุกคน โอเค สกินนี้ถือว่าผ่านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งสกินกันบ้างดีกว่า เป็นของ Butterfly นั่นเอง
ย่า ฮ่า
เรามาต่อกันที่สกินของ Butterfly นะคะ นี่เลยค่ะ สีชมพูทั้งชุดนะคะ แล้วก็ดาบเนี่ย
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
ใหญ่มากเรามาดูสกิลแรกกันก่อนดีกว่านะคะ สร้างความเสียหายนะ
การมีชีวิตที่ ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
Oh my god สีชมพูแบบชัดเจน ชัดแจ๋วเลยทุกคนมีรูปหัวใจด้วยนะคะ ส่วนสกิลที่2นะคะ ลดความเร็ว
พาครึ่ง
นี่ประมาณนี้ ก็คือสวยนะ
พาครึ่ง
โอเคเลยแหละนะทุกคน สกิลแรกนะ แล้วก็สกิลที่2ประมาณนี้นะคะ และสกิลสุดท้ายนะทุกคนเป็นสกิล ultimate นั่นเอง Oh my god โคตรเท่อะทุกคน ดูดิโคตรแบบ โคตรสวยอะเอาจริงๆนะ คือเป็นวงใหญ่มากนะคะทุกคนเป็นรูปหัวใจสีชมพูชัดมาก คือบอกได้เลยว่าสกินของ Butterfly เนี่ยเฟี้ยวสุดแหละ อันนี้ก็เป็นการตีธรรมดานะคะทุกคนประมาณนี้ ส่วนสกินสุดท้ายเนี่ยเป็นของมาจ้านะทุกคนแน่นอนว่าเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินเนี่ยมันไม่มีแน่นอนนะคะเผื่อใครที่อยากจะรู้อะและนี่เลยค่ะทุกคนสกินของมาจ้านะคะสกินระดับ limited สีเขียวนะคะเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินเนี่ยไม่มีเปลี่ยนนะคะ ก็จะเหมือนเดิมนะทุกคนเอฟเฟกต์สกิลนะคะประมาณนี้ นี่แต่ก็สวยนะทุกคนมันเป็นแบบ แค่โมเดลก็สวยแล้วนะนี่ ultimate ก็แบบนี้เลย ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โมเดลเนี่ยก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะคะถึงจะไม่มีเอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนนะคะ ก็มีแค่นี้นะทุกคน 3 skin นะคะที่เราได้มากับการซื้อล่วงหน้านั่นเอง และคลิปนี้เนี่ยหากชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะและคลิปนี้ Enjoy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ